เพื่อนๆครับ ต้นมานูก้าที่เราได้ทำการนำเข้ามานะครับ ช่วงแรกๆเพื่อนๆอาจจะต้องประคบประหงมเขานิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ต้นเขายังอาจจะไม่ชินกับสภาพอากาศที่เมืองไทยนะครับ แต่หลังจากที่เราได้ใช้ความพยายามช่วงแรกในการปรับสภาพเขาโดยการพักเอาไว้ที่ร่มแล้วก็รับแดดแค่ช่วงเช้าอ่อนๆเท่านั้นนะครับ เริ่มมีใบอ่อนแตกออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นลักษณะนี้มีสัญญาณที่ดีคือต้นเพื่อนๆรอดชัวร์แล้วครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆพยายามเอาเขาออกแดดแล้วก็รับแดดให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับผม เมื่อทำการปรับสภาพที่เมืองไทยได้แล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะติดดอกนะครับได้อลังการไม่แพ้ต่างประเทศเลยแต่จะต้องยอมรับก่อนนะครับว่าช่วงแรกๆอาจจะต้องประคบประหงมมากนิดนึงนะครับ ดังนั้น จะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลานะครับแล้วก็เฝ้าดูแลจริงๆนะครับผม แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันนะครับผมที่ก็ชะงักไปเหมือนกันนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ดอกที่เขาเคยมีมาอยู่บนต้นนะครับเขาก็ทำการสลัดดอกออกหมดเลยครับเพื่อความอยู่รอดของเขานะครับอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับต้นนี้นะครับ เพราะว่าต้นนี้เขายังไม่สลัดดอกนะครับ ต้นนี้เขาสลัดดอกนะครับ สังเกตนะครับดอกที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้คือดอกฝ่อไปหมดแล้วนะครับเพื่อความอยู่รอดของเขาแปลว่าต้นนี้ครับปรับสภาพสู้ต้นนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นการดูแลของเราก็คือก็ดูแลเหมือนกันนะครับเขาสามารถที่จะปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของเขาได้นะครับพอวินาทีที่เขาเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับเขาก็จะหลังจากที่ผลิต ผลัดดอกออกหมดแล้วเขาก็จะเริ่มมีการแตกยอดใหม่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ายอดใหม่ระหว่างต้นขวามือของเพื่อนๆเนี่ยครับผมกับต้นซ้ายนะครับต้นซ้ายเนี่ยจะแทบ คือมีแค่ใบ อ่อนเล็กๆออกมานะครับ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ทางต้นฝั่งขวามือนะครับทุกกิ่งทุกก้านนะครับผมก็คือการแตกยอดใหม่ทั้งหมดเลยครับผม แปลว่าเรื่องของความสมบูรณ์ต่างๆตอนนี้กลับมาอยู่ฝั่งทางขวาแล้วนะครับพอต้นทางฝั่งขวามือของเพื่อนๆเนี่ยครับได้ทำการออกใบได้ทำการสะสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับดอกก็จะอลังการเหมือนฝั่งทางซ้ายนะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับพอเริ่มแข็งแรงเขาเริ่มติดดอกใหม่แล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดอกเก่าอะครับยังไม่ทันจะหลุดไปเลยครับเพื่อนๆนะฮะพอเริ่มแข็งแรงก็ดอกใหม่เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเบาบางอยู่นะครับอาจจะต้องให้เขาสะสมอาหารไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าต้นเขาเพิ่งจะทำการปรับสภาพได้เพิ่งทำการฟื้นตัวและหลังจากนี้ใช่ไหมครับเขาเองก็จะโตขึ้นแบบทวีคูณเลยครับเพราะว่าเขาได้ทำการปรับสภาพได้เรียบร้อยแล้วและข้อได้เปรียบของประเทศไทยก็คือมีช่วงแสงที่ยาวนานดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าดอกแต่ละสีนะครับสีสดมากๆครับเพื่อนๆสีสดนะครับสีสดมากๆเลยนะฮะส่วนต้นนี้ก็ต้องประคบประหงมกันต่อไปนะครับเพราะว่าจากกิ่งเขามีหลายๆกิ่งนะครับก็เสียกิ่งไปเหมือนกันครับเพื่อนๆ เสียกิ่งต้องตัดกิ่งเข้าไปแบบเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็กำลังจะรอการฟื้นตัว เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นสีแดงครับเพื่อนๆสีแดงเลยแต่ดอกเขายังเล็กๆอยู่เพื่อนๆเห็นไหมครับดอกยังเล็กอยู่เพราะว่า ต้นเขาเองเนี่ยครับสะสมอาหารยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็รอดตายแล้วครับเพราะว่ามีการแตกกิ่งแตกยอดใหม่แล้ว นะครับในช่วงแรกๆผมอยากจะเน้นย้ำว่าเพื่อนๆอาจจะต้องอดทนกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาปรับสภาพที่จะอยู่ที่เมืองไทยได้แล้วอันนี้ก็คือก็เลี้ยงกันไปยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะอย่าเพิ่งท้อใจนะครับที่แบบซื้อมาดูแลแล้วต้นไม่สวยนะครับซื้อมาดูแลแล้วอย่างเงี้ยครับวันแรกคือมาเป็นพุ่มเลยครับเพื่อนๆสุดท้ายเราก็ต้องตัดไปเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ก็ต้องตัดไปอะไรไปบ้างนะครับสุดท้ายก็จะเหลืออยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ให้เขาเติบโตแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการขยายพันธุ์เขา <coughs> เอาไว้ด้วยนะครับศึกษาผ่านช่องทาง YouTube ที่ผมได้ทำเอาไว้ก็ได้นะครับเราจะได้มีต้นมานูก้าเยอะๆนะครับที่เมืองไทยจะได้ไม่ต้องนำเข้าบ่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นความรู้นะครับที่ผมอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับว่ามานูก้าสามารถที่จะโตในไทยได้จริงๆดำรงชีวิตอยู่ได้จริงๆและสามารถที่ออกดอกได้แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ